สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นแบบนี้กัน เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ โอ้ยแป๊บนึงอ่ะ เฮ้ยอีกหนึ่งวิก็จะเย้ได้แล้ว เอาแป๊บเดียวได้ 5K วินเลยเหรอเนี่ย โอ้ย มาแล้วมาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้ใครเป็นที่หนึ่งตอนนี้ เราจะแซงเราจะเป็นที่ไหน เอาที่สามกับที่สองออกแล้วเหรอ มา เราต้องเก็บให้ได้เยอะๆนะคะ ตอนนี้ขออีกนิดนึง <coughs> ก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ยเราไออยู่เนี่ย ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบไอนะ เอ้าที่หนึ่งมาเฉย ขออนุญาตนะตอนนี้คือเราได้ซื้อรถคันใหม่มาแล้ว <coughs> โอ้โห ตอนนี้คือไอแล้วค่ะ อ้าว ให้หนึ่งออกไปแล้วเหรอ เราใส่เหรียญนี่อยู่ไง ก็เลย ไอลำบากอยู่ คือช่วงนี้เราไม่สบายอ่ะ คือมันไอไม่รู้เป็นไรชอบไอ เราก็เสียงเบาด้วยสิ เฮ้ย เรายังไม่ได้นี่นานแล้วเนี่ย สปินอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะ เฮ้ยได้บวกไอ้นี่เลยเหรอ เราจะเค็มไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะหมด อ้าวที่หนึ่งได้แค่9เองเหรอ เนี่ยเน็ตมันชอบค้าง ทุกคนแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปนี่ดูก่อน ไป1 2 3ปู ฮ่าทำไมมันน้อยจัง ทำไมไปข้อได้แค่หนึ่ง เราคอยดูแล้วนะ โอ้โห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  อ้าวตกเฉย What the เว้ยเว้ยมันขึ้นเร็วอ่ะ โอ้ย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 มีดาวมีดาวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยอะไรจะพูด โอ้ย ตอนนี้แล้วก็นี่นะ เจ็บคอนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะที่นี่เหมือนแบบเราอาจจะพูดมากเกินไป โอ้ ตอนนี้ที่สองคือสุดยอดเลยนะคะ จากตอนนี้มาคืออยู่ที่ 3,600 เกือบ 3,000 3,060 อะค่ะ โอ้โห ฉันเคลไปที่สองอัน อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่มันไม่กล้ามานี่ อุ้ย น่าเบื่อว่ะ เฮ้ย มันเหลือ 40 กว่าวิเองเหรอ ทำไมนะ ทำไมช้า มันเหลือน้อยจัง อ้าว ยังไม่ได้เคลม แย่แล้วได้สัตว์ตัวใหม่ สัตว์ตัวใหม่ที่เราได้ โอ้โห โอเค โอ้ แรงมันน้อย ไม่เอา เออ เฮ้ย นี่ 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 เก็บเข้าไปทีเดียว เออ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราทำอย่างนี้ได้ ตัว นี่มันก็จะทำแบบนี้ได้นะคะ แต่มันก็จะให้เราที่หนึ่งไปเลยนะคะ ไปไปไป เดี๋ยวเราก็จะ 9,000 แล้ว นี่ โอ้โห จังหวะถึง 9,000 ก็คือแบบว่า ได้ 50,000 เลยเหรอคะเนี่ย ไปกันเลย โอ้ย มันใหญ่จังอะ ใหญ่มากอะ โอ้โห ใหญ่ทีนึงคือแบบว่า ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ อ้าว ฉันได้ อ๋อ โอ้ <coughs> แล้วก็ไปเกือบ 9,000 อยู่นะ โอ้ย ทุกคน เจ็บคอ โอเค คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย